เมื่อเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ เกิดเหตุการณ์ไฟป่าอย่างรุนแรง คร่าหลายชีวิตที่อาศัยอยู่ในผืนป่า เกิดฝุ่นควันปกคลุมในหลายพื้นที่ของจังหวัดลำปาง สาเหตุหลักมาจากไฟป่าลุกไหม้เองตามธรรมชาติ และเกิดจากฝีมือมนุษย์ ท่ามกลางควันไฟที่เผาไหม้อย่างน่ากลัว มีคนกลุ่มหนึ่งคอยต่อสู้เพื่อพวกเราชาวแม่เมาะ วันนี้คุณจะได้รู้จักนักผจญเพลิงจากศูนย์ลิกไนต์ กฟผ.แม่เมาะ การทำงานของศูนย์ลิกไนต์ กฟผ.แม่เมาะ ได้รับความร่วมมือจากสองพันธมิตร ทีมเหยี่ยวไฟ หรือชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมป่าไม้ เป็นทีมที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี และมีความชำนาญในการดับไฟบนพื้นที่สูงชัน ทีมชุมชน ซึ่งมีความชำนาญเส้นทาง เข้ามาช่วยทำแนวกันไฟ และดับไฟป่าในพื้นที่ราบ โดยมีกองฟื้นฟูสภาพเหมืองแม่เมาะให้การสนับสนุน หนึ่งในนักผจญเพลิงจากศูนย์ลิกไนต์ กฟผ.แม่เมาะ เล่าให้เราฟังว่าการดับไฟป่าบนพื้นที่สูงนั้นต้องเดินเท้าขึ้นภูเขาสูง เสี่ยงต่อการลื่นไถลตกจากที่สูง ควันไฟ และความร้อน ลักษณะของเขตป่าที่เราดูแลอยู่เป็นป่าไผ่และป่าเต็งรัง ใบไม้และหญ้าแห้งที่ติดไฟง่าย บวกกับแรงลมที่พัดให้ไฟโหมลุกลาม เป็นอุปสรรคในการทำงานของเรา ดังนั้นการลดปัญหาไฟป่าคือการทำแนวกันไฟ และดูแลพื้นที่ป่าต้นน้ำ คนในชุมชนสามารถเข้าไปหาของป่าได้ แต่ต้องไม่จุดไฟ เพราะการเผาก่อให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หากสูดดมเข้าไปจะมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ ทีมดับไฟป่าของเราอยากให้คิดถึงทุกคนที่ต้องหายใจเอาอากาศเหล่านี้เข้าไป ดังนั้นเราทุกคนต้องมองปัญหาไฟป่าเป็นเรื่องใกล้ตัว และมีจิตสำนึกดูแลรักษาป่า คืนลมหายใจให้พวกเราทุกคนเพียงแค่หยุดทำลายผืนป่า